สวัสดีค่ะ เซลล์นับดาวค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์กม.9 ค่ะ โชว์รูมที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในย่านบางนาสมุทรปราการค่ะ พร้อมบริการครบวงจรนะคะ แต่งครบพร้อมจบที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูตัว 4 ประตู 2.4 ตัวมิดออโต้แต่งชุดแต่งสวยๆ มาเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวดาวพาไปดูรีวิวรอบๆนะคะ ไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดาวพาลูกค้ามาอยู่กับตัว 4 ประตู 2.4 ตัวมิดออโต้สีขาวราคาอยู่ที่ 928,000 บาทนะคะ เอามาเป็นแนวทางให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะ ตัวนี้ดาวแต่งเป็นชุดแต่งโตโยต้ารอบคันนะคะ จะแต่งแตกต่างกับตัวที่รีวิวในคลิปที่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งโตโยต้ารอบคันเลยนะคะ เป็นชุดแต่งแบบแนวเรียบๆนะคะ ไม่ได้เน้นแต่งเต็มออปชั่นเหมือนตัวคลิปที่แล้วนะคะเผื่อลูกค้าจะชอบตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดาวขออนุญาตรีวิวสเปครถแล้วก็ชุดแต่งโตโยต้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 2.4 ตัวมิดนะคะ อยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับไฟ bi-beam LED แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะคะ เขาบอกว่าลูกค้านะคะที่กำลังเล็งรุ่นนี้ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นฮอตฮิตของโตโยต้าเลยทีเดียวนะคะ และก็รถคันนี้นะคะ เนื่องจากลูกค้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ดาวได้มีทำการแถมเป็นผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าให้กับลูกค้านะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ เนื่องจากฝากระโปรงนี้นะคะจะ มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายค่ะ ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยนะคะ และมาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเรามีการแถมกันสาดแท้โตโยต้านะคะ ให้กับตัวลูกค้านะคะ แล้วก็ฟิล์มที่แถมนะคะ เป็นไฮคูเซรามิก 60% รอบคันนะคะ รับกับตัวชุดครอบมือจับแบบสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ของแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็มีกันกระแทกสีดำของแท้จากโตโยต้าและไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ได้มีการจัดให้เป็นฝาครอบถังน้ำมันสีดำนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ รับกันหมดแล้วก็เข้ากับตัว รถสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ เราได้มีการแถม liner แท้โตโยต้าให้กับตัวลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มีการแถมผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายนะคะ ใช้งานง่ายเหมาะกับการขนของนะคะ ของคุณผู้หญิงก็ใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถตัวนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ แบ่งเส้นได้ชัดเจนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะคะ ด้านหลังนะคะ พร้อมกล้องถอยหลัง รับรองว่าเวลาถอยปลอดภัยแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านในเลยนะคะ ด้านในนะคะตัว 2.4 ตัวมิดนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีการติดกล้องบันทึกหน้าและหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวรถนี้นะคะพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ขับได้ 3 โหมดนะคะ เป็นโหมด normal โหมด Eco แล้วก็โหมด Power นะคะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบเป็นขั้นบันไดนะคะ ปลอดภัยต่อการขับขี่นะคะ ส่วนหน้าจอนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ตัว iPhone นะคะ มีระบบ Telematics นะคะ มีระบบติดตามรถหายนะคะ แจ้งเตือนรถเข้าซ่อมแจ้งเตือนประกันภัยรถยนต์หมดนะคะ ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยในรุ่นของ 2.4 ตัวมิดนะคะ ถ้าหากลูกค้านะคะดูคลิปและสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามกันได้ หรือว่าอยากจะแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าแค่เลือกรุ่นรถมา แล้วก็เลือกชุดแต่งมา อยากได้แบบไหนจัดเต็มได้หมดค่ะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วงนี้มีแคมเปญพิเศษแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ ตัวแคมเปญพิเศษช่วงนี้นะคะ ช่วงปีใหม่นี้คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการนะคะ มียอดใช้จ่ายตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถนำสิทธิ์นะคะ มาแลกเป็นส่วนลดดอกเบี้ยมูลค่าถึง 70 สตางค์เลยทีเดียวนะคะ สิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 5,000 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีโครงการใช้สิทธิ์ มีโครงการใช้รถช่วงนี้นะคะ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และยังคงเน้นย้ำกันที่ออกรถ 800 บาทนะคะ ยังใช้ได้อยู่และใช้ได้จริงนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขนะคะ เป็นพนักงานประจำอายุงาน 2 ปีขึ้นไป หรือเป็นหรือตำแหน่งผู้จัดการอายุงาน 1 ปีนะคะ หรือครอบครองสำเนารถอายุ 2 ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถออกรถ 800 บาทได้นะคะ หรือเป็นลูกค้าประวัติดี Toyota Leasing นะคะ ก็เข้าเกณฑ์ออกรถ 800 บาทได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้นะคะ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เป็นช่องนับดาวโตโยต้านะคะ หรือทางเพจ Facebook เป็นโปรโมชั่นโตโยต้าป้ายแดงสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวดาวจะทำลิงก์แปะไว้ให้นะคะว่าออกรถ 800 บาทจะผ่อนประมาณไหนนะคะ แต่งตามนี้เลยนะคะ ได้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลยว่าคลิปนี้นะคะสนใจตัวนี้สนใจรุ่นนี้นะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ดาวยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปชุดแต่งโตโยต้าจบกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราดูกันต่อไปนะคะ ว่าดาวจะมีรีวิวอะไรให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ